Kaset 5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G podcast
สวนอื่นเขาแต่งกันครั้งเดียวเอาครั้งเดียวจบ
เออ อ่าฮะ
แต่ของผมไม่ใช่ว่าแต่งออกมาแล้วจะสวย
อือฮึ อือฮึ
ต้องแต่ง 2-3 ครั้งถึงจะได้
อือฮึ อือฮึพี่ไข่ครับทำไมต้องแต่งถึง2-3รอบอะพี่
เพื่อให้ได้คุณภาพและสวย
Kaset 5G podcast เราก็ยังฝังตัวกันอยู่ที่สวนของพี่ไข่สวนอินทผลัมคุณไข่ตำบลสระประดู่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งวันนี้เราจะไปคุยกับพี่ไข่กันต่อถึงเทคนิคที่จะทำให้ผลผลิตอินทผลัมที่ดีมีคุณภาพไปกันครับ พี่ไข่ครับเทคนิคในการทำให้ผลผลิตมีคุณภาพเนี่ยพี่ทำยังไงครับ
ขั้นตอนนี้ ละเอียดมาก
อืม
ละเอียดจริงๆว่าจะทำยังไงให้ผลผลิตเนี่ยอร่อยที่สุด
ครับ
ได้ราคา
อ่าฮะโอ้อันนี้สำคัญ
นะฮะ หลังจากผสมเกสรเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ ต้องมาห่อ
อือฮึ
ผสมแล้วประมาณเดือนหนึ่ง
อือฮึ
นะ เราห่อมุ้งแล้วก็ห่อกระดาษ
ห่อมุ้ง
ใช่มุ้งก็ต้องตัดมุ้งมาห่อ
กางมุ้ง อือฮึ
แล้วก็ห่อด้วยกระดาษที่ดีนะ
อือฮึ อือฮึ
กระดาษที่ดี
อือฮึ
แผ่นละประมาณ35 บาท
แผ่นหนึ่ง35 บาท
ใช่เหมือนห่อมะม่วงมันก็ใบแค่นี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่ห่ออินทผลัมนะห่อคนได้เลย
อ่า มันใหญ่มากนะ
ใหญ่มาก
เพราะว่าช่อ
ใช
มันให่ญ่มากนะพี่นะ
ใช่มุ้งก็ต้องทำพิเศษ
ครับ
ให้มันเพื่อป้องกันแมลง
อือฮึ
ทีนี้ หลังจากผสมเสร็จได้เดือนหนึ่ง
ครับ
เราก็มาเปิดมุ้งแล้วเราก็แต่งช่อมัน
แต่งแต่งยังไงพี่
ช่อหนึ่งมีประมาณ100 แส้จะเป็นแส้แล้วเป็นลูกอินทผลัมใช่ไหม
อ่าฮะ
เอาออก2
อ๋อ
เอาไว้1
อ๋ออ๋อ
ออก2ลูกไว้1ลูกค่อยๆเด็ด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 เป็นแสนแสนช่อแสนแสนลูก
อ๋อ อ๋ออ๋อต้องเอามันทิ้งไปเลย
ทิ้งเลย
เพื่ออะไรเพื่อจะไม่ให้มันแย่งอาหารกัน
ใช่เพื่อให้ลูกผลออกมาสวยและใหญ่
อืม
ถูกไหม
อืมอืม
แต่ก่อนนั้นเราก็ต้องตัดปลายก่อนเพราะว่าปลายแส้มันเนี่ย
ครับ
มันจะเล็ก
ครับ
น้ำเลี้ยงมันมาน้อย
อ่าฮะ
ฉะนั้นถ้าเราไม่ตัดเนี่ย ลูกล่างก็เล็ก
อ๋อ
ไม่สวย
ต้องตัดปลายมันออก
ตัดปลายออก
ให้มันลูกมันไล่เรียงกันเท่ากัน
ถูกต้อง
อ๋อ
แล้วก็ต้องมาปิด2ออก1 2ออก1บางคนออก3ออก1 ลูกมันก็จะใหญ่ขึ้น
โอ้ นอกจากตัดแส้แล้ว
ตัดไป ใช่
ยังต้องมาปิดลูกออกตัดปลายด้วย
ปิดลูกใช้เวลานานมากและต้องให้เร็ว
เออๆๆเพราะอะไรพี่ทำไมพี่
เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่ปิดลูกทิ้งเนี่ย
อืม
ใช่ไหมสังเกตพริกไทยเหมือนกันเลย
อืมๆครับครับครับ
พริกไทยที่เป็นเม็ดเรียงๆแต่พริกไทยมันไม่ต้องแต่ง
ครับ
อินทผลัมก็เหมือนกัน
อา
แล้วต้องทำให้เสร็จภายใน2 เดือน ไม่ว่าจะสวนใหญ่สวนเล็ก
ๆอะฮะ
ช่วงนี้แหละใช้คนงานเยอะ
มันทำไมต้อง
พอแต่งเสร็จถ้าเราไม่ตัดใช่ไหมถ้าเราไม่แต่งออกใช่ไหม
ครับ อือฮึ
มันใหญ่ขึ้นเบียดเบียดเบียดแส้มันก็ยังงององอแล้วขาดบึ้งไม่สวย
อืม อ้าวเหรอ
แล้วลูกมันจะเล็ก
อ้อ
ลูกมันจะเล็ก
แช่ขาดปึ้งไม่สวยลูกเล็กอืม
ใช่ฉะนั้นต้องแต่ง
อืมๆ
ระยะห่างมัน
อืม
เนี่ยแหละครับ
โอ้นี่เทคนิค
ของผมเนี่ยสวนผมจะแต่งประมาณ 2-3 ครั้ง
ฮะถึงจะได้เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้
สวนอื่นเขาแต่งกันครั้งเดียวเอาครั้งเดียวจบ
เออ อะฮะ
แต่ของผมไม่ใช่
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าแต่งออกมาแล้วจะสวย
อือฮึ
ต้องแต่ง 2-3 ครั้งถึงจะได้
อือฮึ อือฮึพี่ไข่ครับทำไมต้องแต่งถึง2-3รอบอะพี่
เพื่อให้ได้คุณภาพและสวย
อือๆทำไมมันเป็นยังไงพี่
หนึ่งนะอย่างแส้สมมตินี่คือแส้อินทผลัม
อา อาๆ
ใช่ไหมลูกมันจะมี4ทิศเลย
อาๆ
4ทิศ
ครับ
ถ้าจะเอาง่ายเอาไวนะ
อืมๆ
เราก็ลูด
ปรื๊ด
ปลื้ดออกไปแล้วก็ด้านข้างก็2ไว้1
อืม
2ไว้ 1ข้างๆออกด้วย
อ๋อต้องเด็ดข้างๆด้วย เออๆๆแล้วมันเหลือน้อย
ใช่ทีนี้เราก็ทำให้มันเหลือเยอะกว่านั้นได้
อืม
คือเราแต่งมันเกลียว
เป็นเกลียว
ฉะนั้นลูกมันจะแส้หนึ่งลูกมันจะดูเต็มแต่เราแต่งแล้วนะแต่ลูกก็ดูเต็มก็จะเป็นเกลียว
อา อา ไอ้นี่ทำยังไง
ออกมาเต็ม ก็ต้องคอยดูอ่ะ
อา
2ไว้1ไว้2 ต้องดูด้านข้างด้านอะไรด้วย
อ๋อ อ๋อมาให้มัน
ใช่
เหมือนลอนผมผู้หญิง
ใช่ใช่ถูกต้อง
ถูกไหม
แต่ก็ยังดูเต็ม
เออเออๆ
ลูกยังดูเต็มแส้ไม่ใช่แบบมีแต่ด้านข้าง
อา อาๆ
นี่แหละ
ไม่ใช่กระหล่อมกระแหลมมันยังเกลียวมาอย่างงี้
ใช่ อันนั้นเราก็ต้องคอยเช็คอย่างแฟนผมกับลูกน้องผมจะคอยเช็คตลอด
เออ เออเออ
ต้องเปิดดูเดือนละครั้งเดือนละครั้งว่าอันนี้ไหมอันนี้ตัดแล้วก็ต้องคอยเปิดช่อ
อืม อืม
ทุก2 อาทิตย์เพื่อสางลูกออก
อืม
เวลาเราแต่งลูกอาจจะมีลูกที่มันคลอน
อ๋อต้องเอามันทิ้งด้วย
ใช่คลอนมามันก็จะเสียถ้ามันเสียปุ๊บมันก็ลาม
ไม่งั้น อืมมันลาม
ใช่ต้องคอยสางลูกสางลูกอีก
อืม โอ้โฮ
ไม่ง่ายครับ
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายอินทผลัม
ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายอืมนี่
มันถึงแพงไง
มันแพง
ถูกไหม
อันนี้ผมไม่เถียง
อ่า
ไม่เถียงเพราะว่า
ใช่
ดูแลเหมือนลูกเลยนะ
ใช่
นะอืม
โหยากมากแล้วปีนขึ้นปีนลงปีนขึ้นปีนลงตลอด
อืมอันนี้คือเทคนิคการดูแลลูกให้สวย
ใช่
มันทำให้เพิ่ม มูลค่า
ใช่
ของผลผลิตของเราเพิ่มมู่ลค่าของ
ใช
อินทผลัม
ใช่
อ๋อ
แล้วจะทำไงให้อร่อย นี่
อืมเออทำไงทำไง
หนึ่งเราก็ต้องใช้ปุ๋ยให้ถูกกับช่วงเวลานั้น
หรอ
ถูกไหมแล้วก่อนเก็บขายเนี่ยเกษตรกรที่ปลูกอินทผลัมหรือคนไม่รู้อีกหลายๆคนเนี่ย
อือหือ
จะไม่เข้าใจเรื่องทำไมอินทผลัมฝาด
อืม
ธรรมชาติอินทผลัมเนี่ยคือฝาดแน่นอน
อ้าวเหรอไม่ใช่หวานเหรอ
ไม่ได้หวานฝาด
ฝาด
อาจจะมีหวานปน
อ๋อ เออเออ
ใช่ไหมแต่อินทผลัมเมืองไทยเนี่ยอาหรับพวกอาหรับต้นตำรับเนี่ยยอมรับเลยว่าอินทผลัมเมืองไทยอร่อยแทบจะไม่ฝาด จริงๆและความฝาดเนี่ยคือ
อ่า
ยาล้างระบบภายในระบบลำไส้กระเพาะต่างๆเมืองแขกเขาจะฝาดเขาไม่ว่า
อือฮึอือฮึ อือฮึ
แต่คนไทยชอบกินหวาน
อืม
ถูกไหม
อืม
วิธีเก็บอินทผลัมขายเนี่ย ให้ชิม ลูกล่างสุดของแส้
ครับ
ของพวงนั้นชิมแล้ว
ถ้าหวาน
หวานทั้งพอใจแล้วทั้งสวนคือผ่าน
ใช้ได้ เพราะว่าน้ำเลี้ยงมันจะมามัน
แส้มันเล็ก
อ่า
ปลายมัน
อ่าอ่า
ฉะนั้นถ้าลูกล่างอร่อยแล้ว
อ่าข้าง
ตัดได้ทั้งช่อ
ข้างบนมันก็จะอร่อยหวาน
ใช่แต่ถ้าเมื่อไหร่เราชิมแล้ว
อืม
นะ เฮ้ยยังเว้ยคิ้วยังย่นอยู่
อืมอืม
คิ้วย่น
อืมยังไม่ได้
รอไปอีก3 วันมาชิมใหม่
เรา <laughs> เออ
อย่างบางคนจะเข้าใจผิดว่าอินทผลัมเนี่ย150 วัน
อือฮึ
เขาจะนับเลย150 วัน
อือฮึ
ตัดได้
อือฮึ
แต่ว่าเราคุมรสชาติไม่ได้
อืมครับครับ
ถูกไหม ฉะนั้นอินทผลัมต้องอยู่ที่ชิม
อืม
ลูกน้องผมนี่แฟนผมนี่ชิมกันจนปากเปื่อย
อือฮึ
แรกๆต้นฤดูชิมเสร็จไอ้เคี้ยวกลืนอร่อย
<laughs> อร่อยอร่อย
ตอนหลังชิมเสร็จเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวถุยละ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
หวานหวาน
เยอะเกิน ต้องกินทุกวัน
อืม
ใช่
เอาก็สนุกสนานเฮฮากันไป ท้ายนี้ก็ต้องฝากกันไว้ให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าชอบก็กลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ